บ่าวไทโส้สวัสดีครับผม เห็นต้นไม้ต้นนี้มันโดนอะไรนี่อันนี้
บอก จังมีปูน
ฮะ
เออเขาเอาไปกินหมากเหรอ
เหรอต้อง
เออเขาเอาไปกินกับหมาก
อ้าว FC นะครับผม
แต้มโฮเขามากเนาะ
ผมนึกว่าโดนไม้มีดฟันทำอะไร FC
เขาไปเคี่ยวหมากไง
มันเธอแต่มันมีหอม
อ๋อไม่ใช่ต้นคูณใช่ไหมที่เขาเกี่ยวหมาก
ไม่ใช่ต้นคูณยังไงต้นคูณ
ไม่
ต้นคูณกันตังฮะมัน
มันแทนกันหรือเปล่า
เออมีได้เทศเอาไปเคี้ยวเข้าใส่กับกุกแกงคูน
เหรอ เหรอ
กับผู้กับมะ
อ๋อผสมกับกินคูณด้วย
นะ เออ
ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
โอ้โหนะครับผม โอ้โหนะครับผมโดน มีดฟันไปก็หลายแผลแล้วนะครับผม <laughs> เนี่ย
เขาถากเอาเนาะเขาเคี้ยวเนาะ
เดี๋ยวดูใบ
คนแก่เขาก็จะเคี้ยวเนาะนี่
ฟาด
ครับผมฟาดบอก
โอ้มันเป็นอย่างนี้เนาะ
เออ
ต้นไม้ก็กินได้เนาะ
กินได้เลย
โอ้
เนี่ยใบลักษณะใบ FC
แต่ต้นนั้นก็ยังกินได้
เออเอาไปกินกับหมาก FC
อยู่บ้านเฮามีบอกคือมีเห็น
บ้านผมไม่เคยมีไม่เคยเห็นต้นนี้
ว่า อยู่บ้านกุดบุญนะเขาเอาอะไรต้นเฉนคำนะ
นี่เหรอ เออ
มันจะแดงเนี่ย
เหรอ
ใช่ต้นเฉนคำนะมันจะแดง
เออ นี่ครับผม เออนี่ครับผม ตอนแรกนึกว่าเขาเอามีดฟันไปทำอะไรครับผม FC นี่
ใช่เขาไปเคี้ยวคนแก่เขาจะไปเคี้ยว
คนแก่เนาะมากินหมากเนาะ
ใช่เขากินหมากไง
เออเดี๋ยวลองชิมดูก่อน FC
มันก็สุดยอดเนาะ
เออเออ เคี้ยวเนี่ย กินมันจะเมาอ่ะ
ไม่เมา
กินดิบเปล่า
เราไม่มีหมากไม่มีแกงคูนไม่มีปูนไม่มีอะไรไม่มียามันไม่เมา
ดิบ เหรอ
อืม
อร่อยครับอร่อยน่า <laughs> อร่อยดีพี่น้อง เอออร่อยเนาะ เออดีครับผมดี มันก็มันหอมนะ ครับผม เนาะ นั่นนะนั่นนะ ก็โอเคนะ ต้นอะไรต้นอะไรนี้ ต้นอะไร
มันปึกอะไร
ต้นอะไร
ต้นอะไร
สีเสียด ต้นสีเสียดพี่น้อง
เจ้าจะเอาเมื่อให้เมียเจ้าแค้วหมาก
ว้ายว้าวเมียเนี่ยเจ้าเนี่ย
เอา
พูดไม่บาปช่วงโมโหเนี่ย
เออ
<laughs> พูดเมีย
เราโซ่โมเหรอ
อะไร
โซ่กินแล้วเหรอน่ะ
เออใช่ป่ะ
โอ้
บ่าวไทโส้กินอย่างอ
กินทุกอันเนาะ
ร่อยเนาะ
โอ้ใช่ป่ะ
ไม้ก็กินได้เนาะ นี่โอ้โห
บางเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบา
น่ะ โอ้เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย
โจอีกแล้ว
เอ้ย
บอกแล้วนั่งใกล้คน
เอ้ย ใคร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 
นู่น
โจตกใจสุดขีเออ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ ทำแกล้งกันได้นะ โอ้ เอาไป ผมไม่โทษกับผมโทษโจ้สายลุยนี่ อยู่ใกล้แคร่ใสเอ็นตดเสียหมดเลยอ่ะ โอเคนะครับผม คลิปนี้พามาชมต้นสีเสียดนะพี่ เรียกผิดเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เขาเรียกว่าสีเสียดนะครับผม ใช้กินหมาก ผสมกับหมากกินนะครับ FC นี่ครับผมเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผม ต้นสีเสียดนะครับผม ตอนแรกนึกว่าเขาเอามีดฟันไปทำไมนะครับ FC นี่นะครับ นี่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอกูนะก็ได้ครับ สวัสดีครับ